ใครเคยดูคลิปวิดีโอนี้บ้าง เจ้าของคลิปเนี่ยเขาวาดลายบนแก้วกาแฟเองเลยนะ แฟนๆแบ็คพิงค์เนี่ยตามไปเก็บสะสมแก้วกันเต็มเลย ไม่เพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยอยู่ในอุดรวันนี้เราจะมาตามล่าหาแก้วเหมือนในคลิปกันค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้แก้วเนี่ยก็ต้องรีบมาที่ร้านแต่เช้าเลย นี่ก็รีบมาตั้งแต่ร้านเขายังไม่เปิดเลยเนี่ย ทุกคนยังหาได้อยู่ไหมเนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่แก้วละ สามสิบห้า บาท แพงสุดก็แค่ ห้าสิบห้า บาทเองแต่ราคาเนี้ยจะได้แก้วแบ็คพิงค์ที่เราอยากได้ไหม ได้มาแล้วทุกคนนี่ค่ะ แก้วลายว่าแบ็คพิงค์เป็นน้องลิซ่ากับน้องเจนนี่ค่ะแก้วนี้
และเมนูเครื่องดื่มที่คุณกล้วยสั่งมาเป็น background สีเขียวให้น้องลิซ่ากับน้องเจนนี่นั่นก็คือ
มัทฉะมะพร้าวปั่น ปกติกูก็ชอบกินมัทฉะอยู่แล้วนะทุกคน แต่พอมาปั่นรวมกับมะพร้าวเนี่ย เฮ้ย มันหอมหวานมันครบเลย ชาเขียวชัด กลิ่นมะพร้าวก็ลอยมา
คืออารมณ์เหมือนนั่งกินชาเขียวอยู่โอกินาวาแล้วลูกมะพร้าวตกมาใส่หัวดังตุบ ผมเพิ่งรู้ทุกคนทุกวันนี้ถ้าเราซื้อกาแฟเนี่ยเขาแถมบ้านมาด้วยนะ แก้วนี้จะเป็นกาแฟส้มก็ไม่ใช่เพราะข้างในเนี่ยเขาเป็นส้มปั่น แล้วราดด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตที่เสิร์ฟมาพร้อมกับ moka pot แต่พอหันไปถามเจ้าของร้านเท่านั้นแหละว่าเมนูชื่ออะไรน้องเขาบอกว่า อ๋อ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเมนูเลยครับพี่ แล้วแล้วแล้วโรเซ่ฉันหายไปไหนเนี่ย โรเซ่เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย
อย่าคนเยอะสิ เดี๋ยวกาแฟมันหาย
ไม่จะเรียกน้องโรเซ่กลับมาก่อน อย่าดูดเร็วครับ เดี๋ยวมันขึ้นหัว
แก้วลายนี้เลยที่อยู่ในคลิปวิดีโอ เราได้มาเป็นเจ้าของแล้ว อีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่มีชื่อ แต่เจ้าของร้านอยากทำให้กิน ไอติมมะพร้าวกะทิปั่นกับช็อกโกแลต top ด้วยไอศครีมมะพร้าว เฮ้ย นี่มันเฉกโฟดชัดๆ อืม
ดูดขึ้นไม่ถามจริงเหรอ
ดูดไม่ขึ้น เฮ้ย ทุกคนมันเป็นไอติมกะทิ เนี่ย อืม มันเข้ากันมันโคตรเข้ากันเลยอ่ะพี่บุ้มอ่ะยัดใส่ปากไป เจอตัวนี้คือแบบเฮ้ยแม่งนั่งกินเลยอ่ะ
อันนี้คือล้ำมากอ่ะ
บอกเลยว่าแก้วเนี่ยไม่มีที่ไหนมีทุกคนอยากกินต้องมาที่นี่เลยค่ะ ใครอยากได้แก้วลายเส้นแบบนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาเขียนแค่วันละสิบแก้วต่อวันเท่านั้นนะใครจะตามมาเก็บแก้วลายสะสม หรือจะตามไปกินเมนูแบบกล้วยตามมาได้เลยที่ V วัน Room Cafe ลองแล้วจะหลงรักแบบกล้วยแต่ถ้าหากชมคลิปวิดีโอแล้วถูกใจอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย